สำหรับคลิปวิดีโอนี้เราจะมาดูเรื่องของการจัดการเกี่ยวกับไฟล์ภาพค่ะ การสร้างไฟล์งานหรือว่าไฟล์ภาพขึ้นมาใหม่ การเปิดไฟล์ภาพ หรือไฟล์งานออกแบบที่ได้ทำไว้ขึ้นมา รวมถึงการบันทึกไฟล์ค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะมีรายละเอียดแล้วก็มีตัวเลือกให้เลือกมากพอสมควร เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ เรามาเริ่มกันที่การสร้างไฟล์ภาพกันก่อนค่ะ เราก็จะกลับมาที่หน้าจอ Home เพื่อเริ่มต้นการทำงานใหม่ ตรงนี้เราจะเห็นว่ามีปุ่ม Create New ที่เราจะสามารถสร้างไฟล์งานตรงนี้ได้ หรือไปเลือกคำสั่งจากเมนูไฟล์ แล้วเลือกคำสั่ง New ค่ะ จากนั้นจะมีหน้าต่างให้เราเลือกออปชันในการสร้างไฟล์ขึ้นมา ที่แท็บแรก Recent นะคะ ตรงนี้จะมีขนาดสำเร็จรูปที่เราเคยใช้งานที่เราเคยสร้างไว้อยู่ด้านล่างให้เราเลือกใช้งานซ้ำได้ค่ะ นอกจากนี้ยังมีแท็บ Save ซึ่งจะเก็บไฟล์ที่เราเคยสร้างไว้แล้วก็บันทึกเป็น Preset เอาไว้นะคะ ก็จะมาแสดงอยู่ตรงนี้ด้วย ถัดไปเป็นแท็บ Photo ค่ะ ในกรณีที่เราต้องการจะนำภาพนี้ไปอัดเป็นภาพถ่ายหรือว่าภาพที่จะพิมพ์ออกมานะคะ เราก็สามารถเลือกขนาดรูปแบบ 2 นิ้ว 4 นิ้ว หรือว่า 5 นิ้วนะคะ โดยเลือกได้ทั้งในแนวตั้งแล้วก็แนวนอนค่ะ มาดูที่แท็บถัดมาค่ะ นั่นก็คือ Print ซึ่งจะมีขนาดกระดาษมาตรฐานสำหรับงานพิมพ์ให้เราโดยเฉพาะ รวมถึงความละเอียดของภาพก็จะถูกปรับอยู่ที่ 300 ppi ซึ่งเป็นความละเอียดที่เหมาะกับงานสิ่งพิมพ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาพในโบรชัวร์ แผ่นพับ ภาพในเมนูอาหาร หรือว่าภาพประกอบบทความ หรือป้ายโฆษณาต่างๆ ที่จะพิมพ์ออกมาก็ได้เช่นกันค่ะ แท็บ Arts and Illustration ใช้สำหรับการออกแบบหรือการวาดภาพประกอบ โดยมีขนาดให้เลือกเป็นทั้งรูปแบบของพิกเซลเพื่อใช้งานบนหน้าจอ และขนาดเป็นนิ้วเพื่อใช้งานในด้านการพิมพ์เช่นเดียวกันค่ะ มาที่แท็บเว็บกันบ้าง ในกรณีที่เราต้องการจะออกแบบส่วนประกอบบนเว็บ หรือจะนำภาพถ่ายภาพนี้ไปใช้งานบนเว็บ เช่นการทำภาพ heading การทำแบนเนอร์โฆษณา หรือการทำภาพพื้นหลังบนเดสก์ท็อป ก็สามารถเลือกขนาดจากตรงนี้ได้เลยค่ะ รวมไปถึงขนาดสำเร็จรูปของหน้าจอเครื่อง Mac ก็มีให้เลือกตรงนี้ด้วย มาดูที่แท็บ Mobile กันบ้าง ก็สามารถเลือกขนาดตามรุ่นต่างๆของหน้าจออุปกรณ์ได้เลยค่ะ ตัวอย่างการใช้งานเช่น การออกแบบหน้า Mobile Web การออกแบบหน้า interface และไอคอนของแอปพลิเคชันค่ะ มาดูที่แท็บสุดท้ายนั่นก็คือ Film and Video ในกรณีที่เราจะนำภาพภาพนี้ไปใช้บนวิดีโอ หรืองานแอนิเมชันก็มีขนาดสำเร็จรูปให้เลือก ซึ่งมีความละเอียดตั้งแต่ระดับ HD ไปจนถึง 8K เลยค่ะ นอกจากนี้ด้านล่าง ก็จะมีขนาดหน้าจอมาตรฐานของทั้ง computer และหน้าจอทีวีด้วยค่ะ จะเห็นได้ว่า preset มาตรฐานขนาดของไฟล์นั้นมีให้เลือกมากมายเลยค่ะ แต่ในกรณีที่เรายังไม่รู้ว่าเราจะเริ่มต้นออกแบบอะไรยังไงยังไม่ได้มีไอเดีย ลองมาดูที่ template ที่อยู่ด้านล่างของแต่ละแท็บได้นะคะ template ตัวนี้เป็นของ Adobe Stock Photo ซึ่งให้เราดาวน์โหลดมาใช้ได้ฟรี เราอาจจะเริ่มต้นจากตรงนี้ก่อนก็ได้ค่ะ เอาละค่ะ ขอกลับมาที่ในเรื่องรายละเอียดของการสร้างไฟล์อีกสักนิดนะคะ ในตัวอย่างนี้นิดจะไปที่ Photo เลือกขนาดค่ะ ตรงนี้เลือกเป็นแนวนอนขนาด 7x5 เรามาดูรายละเอียดของไฟล์จากกรอบทางขวาตรงนี้นะคะ ซึ่งให้เราสามารถปรับแต่งเพิ่มเติมได้อีก ในช่องแรกก็คือการตั้งชื่อไฟล์ค่ะ เราสามารถกำหนดได้ตั้งแต่ตรงนี้เลย ขนาดของไฟล์ตามที่เราเลือกนะคะ สามารถปรับเปลี่ยนได้ Orientation ปรับแนวตั้งแนวนอนใหม่ Artboard คลิกเลือกตัวเลือกนี้เพื่อให้สร้างไฟล์พร้อมกับกระดาษ Artboard ได้มากกว่า 1 ชิ้น ซึ่งสามารถเพิ่ม Artboard ภายหลังก็ได้ค่ะ Resolution เป็นความละเอียดของภาพ Color Mode คือโหมดสีและความลึกบิตของภาพ Background เราต้องการสร้างพื้นโดยใช้สีอะไรบ้าง ต่อมาก็จะเป็น Color Profile และสัดส่วนของพิกเซลภาพ จากนั้นคลิกที่ปุ่ม Create เราก็จะได้ขนาดของงานขึ้นมาตามภาพนี้ เป็นกระดาษว่างๆ เพื่อเริ่มต้นการออกแบบงานนั่นเองค่ะ นี่ก็เป็นการใช้คำสั่ง Create ไฟล์ภาพขึ้นมาใหม่ หัวข้อถัดไปเราจะมาดูวิธีการเปิดหรือการใช้คำสั่ง Open กันบ้าง เราจะคลิกที่ปุ่ม Open ที่หน้า Home เลยก็ได้ หรือจะไปที่เมนูไฟล์เลือกคำสั่ง Open ค่ะ เลือกโฟลเดอร์ที่จัดเก็บภาพ หากเราจัดเก็บไฟล์ไว้ที่ Adobe Cloud ก็สามารถคลิกที่ปุ่ม Open Cloud Document ตรงนี้เพื่อไปเลือกไฟล์ได้ค่ะ จากนั้นคลิกปุ่ม Open นี่ก็เป็นคำสั่งในการเปิดไฟล์โดยปกตินะคะ แต่นอกจากนี้เราก็ยังมีคำสั่งอื่นในการเปิดไฟล์งานขึ้นมาเช่นกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคำสั่ง Open As เป็นการเปิดโดยระบุนามสกุลของไฟล์นะคะ คำสั่ง Open File Recent เลือกเปิดไฟล์ที่เพิ่งใช้งานล่าสุด โดย Photoshop จะจัดเก็บไว้จำนวน 20 ไฟล์ค่ะ เรามาดูคำสั่งที่น่าสนใจ นั่นก็คือคำสั่ง Open as Smart Object นะคะ เมื่อเราเปิดภาพจะทำให้ภาพถูกเก็บรายละเอียดเอาไว้ เมื่อเราทำการย่อหรือขยาย ภาพก็จะไม่สูญเสียความคมชัดไปนั่นเองค่ะ นี้จะแสดงตัวอย่างให้ดูนะคะ เมื่อเปิดภาพมาแบบ Smart Object แล้วทำการย่อขนาดใหม่ จากนั้นลองปรับขยายกลับมาเหมือนเดิมค่ะ ก็จะเห็นว่าคุณภาพของภาพนั้นยังคงเดิมอยู่ นั่นหมายความว่าภาพไม่ได้ถูกลดความละเอียดไปตามขนาดนั่นเองค่ะ เปรียบเทียบกับการเปิดภาพแบบปกติธรรมดานะคะ จะเห็นว่าเมื่อเราทำการย่อหรือว่าขยายขนาดใหม่ ภาพก็จะถูกปรับความละเอียดใหม่ทุกครั้งเสมอค่ะ ดังนั้นเมื่อเราขยายภาพกลับมาเป็นเหมือนเดิม ภาพก็จะสูญเสียความละเอียดหรือความคมชัดไปแล้วค่ะ อย่างไรก็ตามการใช้ Smart Object ก็มีข้อจำกัดเหมือนกันค่ะ ทั้งในเรื่องของขนาดของไฟล์ที่ใหญ่กว่าภาพแบบปกติ และการรีทัชภาพแบบปกติก็ไม่สามารถทำได้ค่ะ ยังไงนิดจะมาพูดถึงในการใช้งานเรื่อง Smart Object อีกครั้งนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำสั่งในการบันทึกหรือการเซฟบ้างค่ะ การบันทึกไฟล์นี้แนะนำให้บันทึกเป็น 2 รูปแบบนะคะ แบบแรกเป็นการบันทึกเพื่อให้สามารถกลับมาแก้ไขใหม่ได้ โดยไฟล์ที่บันทึกจะเป็นไฟล์ Photoshop ซึ่งมีฟอร์แมตไฟล์เป็น .psd นะคะ PSD จะเก็บรายละเอียดทั้งหมดทั้งเรื่องของเลเยอร์ ข้อความ รูปทรงที่วาดด้วยเครื่องมือ path รวมไปถึงเอฟเฟกต์หรือว่าฟิลเตอร์ต่างๆ ก็จะยังเก็บคงไว้เหมือนเดิมค่ะ เราจะสามารถกลับมาแก้ไขรายละเอียดต่างๆ ได้อย่างสะดวก และอีกรูปแบบหนึ่งคือการบันทึกเพื่อที่จะนำไฟล์นี้ไปใช้ในสื่อต่างๆ เช่นนำภาพไปใช้ในการพิมพ์ เราก็สามารถบันทึกเป็นฟอร์แมต PDF หรือนำไปใช้บนเว็บ ใช้แสดงผลบนหน้าจอ ก็สามารถเซฟเป็นไฟล์ JPEG ที่มีฟอร์แมตไฟล์เป็น .jpg ได้ค่ะ ไฟล์ JPEG จะไม่มีการเก็บข้อมูลรายละเอียดการปรับแต่งเอาไว้นะคะ อย่างเช่น layer ก็จะถูกรวมกันเป็น layer เดียว ข้อความตัวอักษรหรือรูปทรงที่วาดด้วยเครื่องมือ path ก็จะถูกแปลงเป็นภาพแบบ bitmap ทั้งนี้ก็เพื่อความสะดวกในการนำภาพไปใช้บนอุปกรณ์ หรือสื่อมีเดียต่างๆ โดยความละเอียดของภาพนั้นเราสามารถเก็บที่ความละเอียดสูงหรือความละเอียดต่ำเท่าไหร่ ซึ่งนั่นก็จะมีผลกับขนาดของไฟล์ด้วยค่ะ แต่โดยปกติแล้วขนาดไฟล์ของภาพ JPEG ก็จะเล็กกว่าขนาดไฟล์ของภาพแบบ PSD ค่ะ เราสามารถสังเกตได้ว่าไฟล์ที่เรากำลังใช้งานอยู่นี้ถูกบันทึกไปหรือยังนะคะ โดยดูที่ชื่อด้านบนค่ะ สังเกตว่าจะมีเครื่องหมายดอกจันอยู่ด้านหลังนะคะ นั่นแสดงว่าไฟล์นี้ยังไม่ได้ถูกบันทึกหรือเซฟค่ะ แต่ในกรณีที่เครื่องหมายตรงนี้หายไปแล้ว ก็แสดงว่าไฟล์ถูกเซฟไปแล้วนั่นเองค่ะ ขั้นตอนการบันทึกภาพเป็น PSD เราใช้คำสั่งไฟล์เลือกเซฟ เราเลือกเป็น PSD ค่ะ กำหนดโฟลเดอร์ที่จะจัดเก็บ หากต้องการจัดเก็บบน Adobe Cloud ก็สามารถคลิกที่ปุ่ม Save to Cloud Document ได้ค่ะ หากต้องการเปลี่ยนแปลงชื่อไฟล์ที่ช่อง File Name สามารถเปลี่ยนชื่อไฟล์ใหม่ได้นะคะ จากนั้นคลิกปุ่ม Save แล้วคลิกที่โอเค มาดูการบันทึกเป็นรูปแบบ JPEG กันบ้าง ไปที่เมนูไฟล์ เลือกคำสั่ง Save As ค่ะ ตรงนี้ Save As Type เราจะเลือกนามสกุลเป็นแบบ JPEG นะคะ จากนั้นคลิกปุ่ม Save เราจะเห็นว่ามีหน้าต่างในการกำหนดออปชันของการบันทึกเอาไว้ ที่ Quality ก็คือคุณภาพของการบีบอัดไฟล์ค่ะ เราต้องการคุณภาพสูงขนาดไหน สามารถเลื่อนได้ที่แถบด้านล่างนี้ หรือจะพิมพ์ลงไปในช่อง Quality ก็ได้ค่ะ คุณภาพนี้จะสัมพันธ์กับขนาดของไฟล์ภาพ และความคมชัดของภาพนะคะ เราสามารถคลิกที่ปุ่ม Preview เพื่อดูตัวอย่างผลลัพธ์บนภาพได้ นี่เป็นตัวอย่างการเลือกคุณภาพของภาพ ซึ่งจะทำให้ได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันดังนี้ค่ะ ที่ด้านล่างก็จะแสดงขนาดความจุของไฟล์ไว้ด้วยนะคะ จากนั้นคลิกที่ปุ่มโอเคก็จะจบขั้นตอนการบันทึกแล้วค่ะ เรามาดูคำสั่ง close หรือว่าปิดไฟล์กันบ้างค่ะ การปิดไฟล์ภาพ เราอาจจะใช้วิธีการคลิกที่ปุ่มกากบาทด้านหลังชื่อตรงนี้ก็ได้ หรือจะไปใช้คำสั่งไฟล์เลือก close เพื่อปิดไฟล์ภาพภาพนี้ไป หรือ close all เพื่อปิดไฟล์ภาพทั้งหมดที่เปิดไว้ close others ก็คือปิดไฟล์ภาพอื่น ยกเว้นภาพที่เรากำลังใช้งานอยู่นี้ Close and go to Bridge ก็คือปิดเสร็จแล้วให้ไปเปิดโปรแกรม Adobe Bridge เพื่อเริ่มต้นการค้นหาไฟล์แล้วก็การเปิดใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ ทุกครั้งที่มีการปิดไฟล์แล้ว เราไม่ได้บันทึกหรือว่าเซฟการแก้ไขเปลี่ยนแปลง โปรแกรมจะถามว่าเราต้องการจะบันทึกหรือไม่ คลิก yes เพื่อบันทึก คลิก no เพื่อไม่บันทึก หรือคลิก cancel เพื่อยกเลิกคำสั่งปิดค่ะ ที่ได้กล่าวมาทั้งหมดในคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นเรื่องของการจัดการไฟล์ภาพทั้งหมดที่จะทำงานใน Photoshop แบบเริ่มต้นนะคะ หากมีข้อสงสัยหรือคำถามยังไง พูดคุยกันได้ที่ช่องคอมเมนต์นะคะสำหรับวิดีโอนี้นิดต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ